สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงนะครับราคานะครับของเครื่อง L7 นะครับที่กำลังจะปรับขึ้นนะครับเนื่องจากการผลิตของ Bitmain เนี่ย ลดน้อยลงนะครับตอนนี้เขาจะ หยุดการผลิต L7 แล้วนะครับแล้วก็อีกอาจจะเป็นล็อตหลังๆเลยนะที่ผลิต นะฮะราคาตอนนี้ก็เลยเริ่มปรับขึ้นนะครับ แล้วก็จะผลิตรุ่นไหนคือตอนนี้เขาก็ต้องผลิต KA3 กับตัวของ K7 นะครับแล้วก็ตัว Hydro ที่กำลังจะออกมานะของ S19 นะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราพูดถึงราคาของ Hydro กับ L7 กันว่าราคาเท่าไหร่และก็รายได้เท่าไหร่นะครับการคืนทุนเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยก็เป็นข่าวสดๆร้อนๆเลยนะครับที่บอกว่า Bitmain เนี่ยจะไม่ผลิต L7 นะฮะในช่วงนี้อีกสักพักเลยนะครับ งั้นก็เป็นข่าวดีของคนที่มีเครื่องอยู่ก็อาจจะ สามารถขุดได้ยาวๆโดยที่ดิฟไม่เพิ่มนะครับประมาณนี้นะ แต่ก็จะมีเครื่องที่สต็อกอยู่ที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ที่ไทยใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ก็เป็นรายได้ของเจ้า L7 นะครับว่าตอนนี้นะครับรายได้ของเขานะครับอยู่ที่893 ดอลลาร์นะ ตอนนี้เรทประมาณ35นะครับคูณ35ก็จะอยู่ที่ 31,200 ต่อเดือนนะครับ ราคาของเครื่อง L7 นะครับจะอยู่ที่ 300,000 นะครับ 300,000 ถ้าเครื่องพร้อมส่งนะครับจะอยู่ที่ 345,000 นะครับถ้า Pre-order นะครับอยู่ที่ 335,000 นะครับเจ้าตัว L7 นะ แล้วก็ คำนวณรายได้ออกมานะครับ 31,200 นะครับ ถ้าเกิดคิดการคืนทุนนะครับ335นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับตัวของ การคืนทุนอาจจะ 31,200 นะ ก็จะอยู่ที่10 เดือนนะครับถ้าไม่หักค่าไฟแต่ถ้าหักค่าไฟนะครับออกประมาณ 9,000 นะครับก็จะเหลือ 22,000 นะครับก็จะคืนทุน15 เดือนนะครับแล้วก็ L7 ก็ของใกล้หมดแล้วนะครับใครสนใจก็รีบจับจองนะครับ ประมาณนี้นะครับเจ้าตัว L7 ตัวนี้มี L7 ตัวใหม่ด้วยนะครับเป็น 8050 นะครับราคาจะถูกลงมาเหลือ 299,000 นะครับ แต่รายได้ก็จะลดลงมาด้วยนะครับอันนี้2 ได้ 299,000 นะครับ 299,000 แต่รายได้เนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หมื่น รายได้ของเขาคือประมาณ 25,000 นะครับ 25,000 28,000 27,000นะครับโทษทีประมาณ 27,000นะครับ ก็ประมาณ11 เดือนนะครับถ้าหักค่าไฟออกประมาณ 9,000 นะครับเหลือ 19,000 นะ ก็จะเหลือคืนทุน15 เดือนนะครับตัวนี้เป็น L7 รุ่น 8050 นะครับ ก็คือ 8,000 นะครับอันนี้ 9 อันนี้ 9,000 นะครับ ก็คือ 9.05 กับ 8.05 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวของ Hydro นะครับ S19 Hydro กำลังออกมานะ S19 Hydro จะผลิตออกธันวานี้นะครับสั่งยิบรุ่นล็อตย่อยได้นะครับ Hydro จะมีแรงขุดนะครับ 177 TH เอยนะครับแล้วก็190 TH นะครับเดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่นะฮะมาดูกัน ก็คือราคา เป็น Hydro ตัว 158 TH นะครับส่งเดือนธันวานะฮะก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่คุ้มค่าไฟแต่ก็เหมาะกับ คนที่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ไฟเหลือแล้วอยากเก็บเป็นบิตคอยน์นะครับ ก็คือตัวนี้รายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ291 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ซึ่งตัวนี้เสียงมันจะเบานะครับเป็นการขุดบิตคอยน์ที่เสียงเบา ก็คือเดือนละประมาณ 1,200 นะครับต่อเดือนนะ แล้วก็ค่าไฟเขาเนี่ยสูงมากนะครับต้องบอกว่าสูงมาก คือประมาณ 15,000 ประมาณนี้นะฮะค่าไฟ ก็คืออยู่ที่ 13,000 นะครับค่าไฟ 13,000 นะ ก็ ถามว่าไม่คุ้มใช่แต่ว่าถ้าเกิดคิด หน่วยละ 2 บาทที่ขายการไฟฟ้าเนี่ยก็มาสามารถเอามาใช้ใน Hydro ได้นะครับเก็บเป็นบิตคอยน์แทนนะครับก็สามารถทำได้เครื่องเดียวจบเลยนะครับ แล้วใส่เป็นชุดน้ำนะครับเสียงก็ค่อนข้างจะเบานะครับใช้ตามบ้านได้ ราคาของเขานะครับก็คือ 139,000 นะครับแบบไม่รวมชุดน้ำแบบรวมชุดน้ำคือ 149,000 นะครับ ใครใช้เยอะก็ inbox มาสอบถามได้นะฮะประมาณนี้นะ กับเจ้าเครื่องขุดนะครับ Hydro ที่จะออกเดือนธันวาแล้วก็ L7 ที่อาจจะไม่ผลิตแล้วหรืออาจจะผลิตอีกยาวนานมากๆที่จะกลับมาผลิตอีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข่าววันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่เดี๋ยวเราจะพาดูการลงทุนในหลากหลายรูปแบบมากกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ